บริจาคไหมเอาขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยขอกล่องเลยขอกล่องหน่อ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 ยอ้าว AF
เอากล่องมาแล้วกล่องมาเร็ว
AF AF ถ่ายภาพหมู่หน่อยถ่ายภาพหมู่นักข่าวของเราค่ะถ่ายภาพหมู่กันหน่อยลูก ยืนถ่ายเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มถ่ายรูปหน่อยถ่ายกลุ่มถ่ายรูปถ่ายรูปแล้ว ถ่ายภาพหมู่ไปหลังนิดนึงไหมคะคุณกล้องไม่พอโอ้โหบอกไม่พอไปอยู่ชั้น2 step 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 2 yes step 2 น้องวิ่งข้างหน้าลูก อันนี้น้องผู้หญิงอยู่นี่พี่ต้นใครตัวเล็กอ่ะมาโอเคได้ไหมคะถ่ายภาพหมู่ภาพหมู่ภาพหมู่อะไรคะนี่เลยคะ ชอบพี่ต้นเหรอคะ บริจาคเงินยังคะ ใครบริจาคชาติหน้า ใครบริจาคเงินชาติหน้าเจอพี่ต้นอีกนะคะ โอ้ดีค่ะ ตอนนี้นะคะขณะที่เรากำลังจะรวมกันบริจาคเงินตอนนี้นะคะเราจะมีศิลปินต่างๆมาเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเชิญน้องๆเอฟไล่บริจาคนี่ก่อนดีไหมคะเดินเลยเดินวิ่งเดินล็อกขอบหน้าเลยลูกล็อกขอบหน้า
ข้างหน้าผมเห็นน่ะช่วยหลายคนแล้วจะมีตังค์เหลือถึงผมบ้างไหมฮะ
เอาละ
ไปลองดูลูกไปเลยไปลูกไปเลยลูกต่อไปค่ะ
เอาหยิบ เงินขึ้นมา
น้องออฟขึ้นมาช่วยพี่เป็นพิธีกรไหมน้องออฟ
หยิบเงินขึ้นมา
น้องออฟ มาช่วยพี่พิธีกรไหม เอามาน้องออฟมาช่วยพิธีกรเอาไมค์มาน้องออฟค่ะน้องออฟ นะครับต่อไปค่ะตายแล้วเป็นศิลปินต่อจะเป็นการรวมดาราเพื่อมอบเงินนะคะวันนี้นะคะ มีการรวมดารารวมศิลปินเลยนะคะถ่ายรูปต่อไปจากวงอะไรคะต่อไปน้องมิ้นท์ชลิดาจากช่อง3ค่ะ ไม่เบอร์7ค่ะไม่เบอร์7มิ้นท์ชลิดาสวยมา
โอ้
ก
โห
น้องออฟสวยไหม
ครับผม
ต่อไปใครคะออฟขาเลือกเลยค่ะ น้องอุศนีดีไหมคะน้องอุศนีจากทางช่อง7 เชิญเลยค่ะน้องอุศนีเชิญค่ะ
ครับผม
และต่อค่ะ
คุณกระแตนะครับแล้วก็คุณเป้ยครับผม
คุณกระแตสุภักษรเชิญเลยค่ะ
ขอตัวด้วยครับ
รวมดารานะคะและน้องเป้ยปานวาด
แล้วก็นี่เลยครับบปกครับพี่บอยปกรณ์ครับ โอ้โห
ยังไม่พอค่ะตามต่อด้วยใครอีกคะ
พี่ อ้าวอภิชาติครับ ลุ้นจริงๆ
โอ้โหขึ้นมาก็อบอุ่นเลยนะคะ
ครับ
ไม่พอน้องเป็นหนึ่งค่ะ มีใครครับมาเลยค่ะวงไหนไปเลยค่ะศิลปินมาเลยค่ะ เชิญพี่มีไหมคะศิลปินครับ
พี่ ตู่
โอ้พักรค่ะ
พบพร
ศิลปินมาอยู่นะศิลปิน ลงมาเลยหรือวงของใครมาเลยศิลปินลงมาเลยถ่ายภาพหมู่ก่อนเลย
มี ศิลปินหลายท่านเลยนะครับ
ศิลปินจากแมสคอตนะคะ
ครับ
จากอะไรต่างๆมาเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่ก่อนเลยค่ะเชิญเลยค่ะดีไหมคะมาเลยค่ะน้องฟอร์ดใจยูของเพื่อ เชิญค่ะและนี่ค่ะอูค่ะอู อุธนาธร มาเลยค่ะขึ้นมาได้กันเลยค่ะขึ้นเลยค่ะหมดแล้วยังคะพี่ว่าเลยลูกขึ้นเลยลูกเอฟขึ้นเลยลูกเอฟขึ้นเลยลูกเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่กันนะคะ ค่ะน้องๆถือกล่องกันนะลูก น้องๆขาขึ้นผู้ชาย step 2ผู้หญิง step 1ค่ะผู้หญิง step 1ค่ะผู้ชาย step 2มาค่ะมาค่ะผู้ชาย step 2ไอ้ผู้ชาย step 2ผู้หญิง step ผู้หญิงมี3 4คนน้อยมา
สี่ท่านนะครับโอ้โห
ก เดี๋ยวพี่เลือกเองลูกไปอยู่ก่อนนะลูกไปอยู่ก่อน ไปอยู่ก่อน
ผู้หญิงข้างล่าง
น้องผู้หญิงข้างล่างมาสิคะลูก
ผู้ชายข้างบนครับแล้ว
เดี๋ยวมีศิลปินวงไหนไหมคะมีไหมคะศิลปิน มีไหมคะจากวงไหนบ้างพูดชื่อมาเลยค่ะเดี๋ยวจะประกาศอยู่จากนะคะ ค่ายแม็กซ์คอร์ดจากคุณเลยคะ ฮะ วงบิ๊กฟักทองค่ะเชิญค่ะใจน่ารักมากเลยที่รายการเดี๋ยวเราก็คิวถ่ายภาพหมู่เลยค่ะเชิญค่ะแล้วมาลงอีกเป็นจอเลยต่อคะ
มิสฟักทอง โอ้ ครับ สร้างความสนุกสนานนะครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญได้เลยนะคะเอาค่ะพี่รู้แล้วเดี๋ยวพี่คัดเลือกเอาต้นมาข้างหน้าลูก ลูกมาลูกมาข้างหน้าเป็นหนึ่งข้างหน้าเอาพวกตัวเล็กมาเอาพวกตัวไซส์แบบมาตรฐานใหญ่อ้ำมาข้างหน้าลูก บอยตัวใหญ่มากโอเคอ้ำมาข้างหน้าลูกบอยอยู่ข้างหลังไม่ได้ตรงกลางเลยอ้ำมาข้างหน้ามามา โอเคชิดเลยค่ะชิดเลยค่ะวงไปต่อค่ะ
มาราตี
มาราตีจากแม็กซ์คอร์ดค่ะแล้ววงไปต่อคะ
มัสคอตนะครับ
วงบิวจาก บิว
พริ้วครับพริ้วพริ้ว
ผิวไหวเอาผิวไหวเชิญค่ะ
ใช่ครับ
เชิญวงผิวไหวด้วยนะคะเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่เลยค่ะ เบลพิพัฒน์นะคะ จากไหนคะ ทางมิวสิกเชิญกับฝั่งนู้นก็ได้ทางมิวสิก
เชิญเลยฮะ
มาต่อเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่เลยค่ะจากไหนคะ บีบีเล็กคอร์ดเชิญเลยค่ะ คนเก่าข้างหน้านะ มีอะไรแต่งหน้ามา ถอยหลังนิดนึงนะคะถอยหลังหน่อยนะคะแถวสองแถวสอง
แล้วมีบีบีเล่นคอร์ดอีกนะครับอีกสองท่านนะครับ
แถวสองแถวสองถอยหลังหน่อยนะคะถอยหลังถอยหลังชิดค่ะแถวนี้ถอยหลังชิดเลยค่ะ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 แถวนี้ชิดเลยนะคะชิดเลยค่ะ ชิดเลยนะคะชิดเลยค่ะ จากวงไหนคะ วงไฟดนตรีเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะต่อค่ะหาที่ลงเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่นะคะ เชิญเลยนะคะเดี๋ยวเราจะฟังกันต่อเลยนะคะ ไปถ่ายภาพหมู่ก่อนเลยนะคะและจากนั้นนะคะเราจะพบกับตู่ภพธรนะคะแล้วก็ตามต่อด้วยวงต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ่ายภาพหมู่ก่อนพี่โชคคะเดี๋ยวมอบเงินเลยก่อนไหมคะ ไปพบศิลปินนะคะ
ตอนนี้ก็ถ่ายกันให้จุใจไปเลยนะครับศิลปินเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะมาร่วมสร้างความสนุกสนานนะครับในวันนี้นะครับ ยังมีอีกหลายท่านเลยนะครับ
จากวงไหนครับบีบี บีไปฝั่งนู้นบ้างก็ได้บีเรคคอร์ดนะดูอยู่หลังก้นพี่ฝั่งนี้ก็ได้กับลูกไปเร็วไป
ด้านนี้ยังว่างนะครับเชิญด้านนี้เลยนะครับ
ด้านนู้นวิ่งไปช่างภาพที่ถ่ายครบลูกเร็วลูก
ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะอยู่กับพี่ตู่นะฮะ
เห็นหมดไหมคะ ข้างหลังให้เห็นหน่อยลูก โอเคค่ะเห็นไหมคะน้องเฟรมมาข้างหน้าดิมาไหม นี่มา คุกเข่าคุกเข่า
อะไรอะไรอะไร
มาซ้อนตรงนี้ซ้อนตรงนี้ซ้อนตรงหน้านี้ซ้อนตรงหน้านี้
เรียกชื่อได้เลย
ซ้อนตรงหน้าพี่ตายเก่งพี่ตายเก่ง ไม่เห็นไม่เห็นน้องเฟรมต้องตรงนี้ลูกต้องอยู่ตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้ข้างๆต้นนี้ก็ได้เบี่ยงข้างเบี่ยงข้างต้นเบี่ยงข้างลูกต้นถือไว้กล่องเดียวพอถือกล่องนึงเต้ยเต้ยถือกล่องหนึ่งเต้ย เบี่ยงข้างนี่ เพราะตัวเล็กตัวเล็กเป๊ะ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 พวกเราเป๊ะเป๊ะ upstairs ข้างบนสวยกว่า ข้างบนเด่นกว่า เชื่อพี่เชื่อพี่ก้องปิยะพี่ก้องจัดเฟรมมาเยอะแล้ว
จัดเฟรมนี้ต้องให้บอกนะครับพี่ก้องนะครับ
ข้างน้องออฟข้างออฟเด่นกว่าข้างออฟเด่นกว่า
เชิญเลยครับ
ได้ไหมคะได้ภาพไหม ไม่ได้ไม่พอต้องถอยหลังใช่ไหมต้องถอยหลังนะถอยหลังแถวบนไม่ต้องถอยแถวบนไม่ต้องถอยแถวบนไม่ต้องถอยแถวสองถอยชิดเวที แถวสามชิดแถวสอง เลื่อนเลื่อน เลื่อนอีกขั้นหนึ่งเหรอ ไม่ได้พี่ห่าง ชิดจะต้องชิดแถวนี้ต้องชิดไม่ชิดจะไม่เห็นเห็นไหม เห็นป่ะ เห็นไหมดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม พยายามช่วยทุกคนนะคะ
โอ้เรื่องการจัดเฟรมนี่ขอบอกเลยครับพี่ก้องนี่ professional มาก
ค่ะเราก็ต้องพยายามให้ทุกคนได้เฟรมทุกคนนะคะ ขอทุกคนได้เฟรมหมดนะคะ ข้างหลังให้เย็นนะคะ
จริงหรือเปล่าทุกคนได้เฟรมหมดนะครับ
ค่ะ แหม คนละมีนิ่งค่ะลูก เดี๋ยวอย่างนี้นะครับพบกับตู่ภพธรแล้วก็วงต่างๆวิทยุรถไฟดนตรีแมสคอตนะคะบีบีเรคคอร์ดพริ้วเพลนะคะพบหมดค่ะเดี๋ยวเจอหมดค่ะ
ครับ
อ้าวได้ภาพไหมคะได้ภาพไหมคะช่างภาพได้ภาพไหมคะ ได้ภาพไหมคะ น้องปิงโอเคไหม โอเคไหมคะ อะไรต่อคะ ได้ภาพไหมคะเรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยขอบคุณทุกคนมากยกเว้นตู่ภพธรกับดาราเดี๋ยวจะอยู่ก่อนนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินทุกท่านนะครับดาราทุกท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวจะรอต่อเลยนะคะจะรอต่อเลยต่อนะคะ ขอบคุณเอฟค่ะเอฟขอบคุณมากบอยออกบอยอ้ำคนที่อยู่ก่อนนะลูก